สวัสดีครับ ผมจอมยุทธชื่อเล่นชื่อเอี่ยวนะครับกำลังขึ้นปี สาม เรียนโยธาอยู่ที่เอ่อ New York University นะครับ ใน สอง เดือนที่ผ่านมานะครับ ผมฝึกงานกับ Hilti ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับสินค้าต่างๆที่ Hilti มีได้ฝึกใช้โปรแกรม Profis Engineering ของ Hilti แล้วผมก็ได้เจอพี่ๆจาก เอ ทู Regional Office นะครับ ผมอยากแนะนำให้น้องๆที่สนใจจะฝึกงานนะมาสมัครที่ Hilti เพราะว่า Hilti จะสอนสิ่งที่เราไม่สามารถเรียนได้ในในห้องเรียนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทองกรนะคะ ชื่อเล่นชื่อของขวัญ ตอนนี้เรียนคณะวิศวกรรมเคมีอยู่ที่ เอ็น ที ยู สิงคโปร์ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรียนวิศวกรรมเคมีเนี่ย ก็รู้สึกว่าการมาทำงานที่ Hilti มันไม่ได้ยากเลย ถึงแม้ว่าจะทำเกี่ยวกับ Civil Engineering เนาะ เพราะว่ามันมีการ train ที่แบบเข้มข้นมาก แล้วก็พี่ๆทุกคนใจดี เราสามารถถามคำถามได้เรื่อยๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นที่ให้ประสบการณ์หลากหลายมากๆ แล้วก็ใครถ้าถ้าเกิดสนใจก็แนะนำให้ลองมาดูแล้วก็ลอง apply มาที่ Hilti นะคะ
สวัสดีครับ ภัทรพลตั้มมองจิตนะครับ ชื่อเล่นชื่อแพท เรียนอยู่วิศวะเครื่องกลจุฬาลงกรณ์กำลังขึ้นปี สี่ นะครับผม ก็ตอนนี้ได้เข้าร่วมโปรแกรม Internship ที่ Hilti ได้เกือบ สอง เดือนแล้วนะครับผม ระหว่างที่อยู่ที่นี่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ได้ไป field like แล้วก็มีการ assign project ให้ได้ทำด้วยนะครับ เป็นประสบการณ์ดี ๆ มากเลยครับผม Hilti เป็นเหมือนองค์กรที่แบบว่าสนับสนุนแล้วก็ตั้งใจที่จะพัฒนาผู้คนมากๆนะครับทำให้ตอนที่ผมได้อยู่ที่บริษัทเนี่ยผมได้เจอคนที่เก่งๆมากมาย แล้วก็เขาก็ช่วยเหลือผมทั้งเรื่องโปรเจกต์แล้วก็เรื่องงานต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะครับผม ถ้ามีโอกาสที่จะจอย Hilti ก็อย่าลืมมาจอยกันนะครับผมมันจะเป็นความทรงจำดีๆที่ทุกคนไม่มีวันลืมแน่นอนครับผม
สวัสดีครับ ชื่อวีรสิทธิ์สุขประเสริฐชื่อเล่นชื่อมิกนะครับผม อยู่วิศวะโยธาครับผมที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม ประสบการณ์การทำงานที่ Hilti นะครับผมก็ได้ประสบการณ์ที่หลากหลายเลยครับผม มีเพื่อนๆพี่ๆคอย support นะครับผม แล้วก็ได้ทำในหลาย ๆ สิ่งที่ไม่เคยทำครับผม แล้วก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากครับผมที่ได้มาฝึกงานในครั้งนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนไม่อยากพลาดนะครับผมสามารถสมัครได้เลยครับผม
สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อเบสปิยวรรณสุนกรกิจค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สาม ขึ้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีคณะวิศวกรรมเคมีค่ะ ตอนแรกเข้ามาหนูก็กลัวนะคะ เพราะว่าแบบไม่ได้เรียนสาย civil โดยตรงจะทำได้หรือเปล่า แต่พอเข้ามาปั๊บก็ได้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องจบสาย civil ก็ทำได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เขามี train มีสอนทุกอย่างให้ และสิ่งที่สนุกที่สุดคือ field ride ค่ะ ก็คือการไปนั่งรถไปกับพี่ engineer เพื่อไปดูการทำงานจริงค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยค่ะในการทำงานที่ Hilti แล้วก็สุดท้ายนะคะอยากเชิญชวนทุกๆ คนค่ะว่ามาฝึกงานที่ Hilti กันค่ะ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยได้รับจากที่ไหนแน่นอน
สวัสดีค่ะ ชื่อมิมี่นะคะ หรือวิลาการงามชัยนาค่ะเอ่อตอนอยู่ปี สองกำลังจะขึ้นปี สาม นะคะ เรียนอยู่ที่ University of British Columbia ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่สายวิศวะสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือใน intern สอง เดือนนี้ได้ประสบการณ์หลายอย่างค่ะ จากพี่ engineer พี่เซลล์แล้วก็พี่ marketing team ตอนนี้เรียนไฮไลท์ของมิมี่นะคะ คือคิดว่า Field Ride เป็นสิ่งที่สนุกที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าได้เรียนรู้จาก ลูกค้าแล้วก็ได้รู้ว่าเซลล์เขาทำงานกันยังไง แล้วที่สำคัญค่ะคิดว่า Hilti ไม่เหมือนกับที่อื่นแน่นอน ในอนาคตก็อยากแนะนำ Hilti นะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้ประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่นะคะคือคิดว่า Field Ride เป็นสิ่งที่สนุกที่สุดแล้วค่ะเพราะว่าได้เรียนรู้จาก ลูกค้าแล้วได้รู้ว่าเซลล์เขาทำงานกันยังไง คิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นอนาคตของตัวเองเมื่อเข้าร่วมกับ Hilti ค่ะ